ไปไหนคะวันนี้
จะพาคุณยายทองนาคคุณพ่อแสวงเขาอยากไปดูเห็ดโคนเมืองเพชร
อ๋อ
เขาบอกว่าอยู่แถวแถวเส้นที่วิ่งไปหนองหญ้าปล้อง ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยไม่เคยไปหนองหญ้าปล้อง
หนองหญ้าปล้องก็เป็นอำเภอหนึ่งของเพชรบุรี
ใช่เราไม่เคยไปเลยนะ
ไหนดูซิพร้อมไหมคะพร้อมมากๆเลยนะคะคุณยายคุณตาแล้วก็รถประจำตำแหน่งอยู่ข้างหลังพร้อมนะคะ
พร้อม
เส้นทางที่ไปเราก็ออกมาจากสวนนะคะแล้วก็เหมือนกับกลับเข้ากรุงเทพนะ ย้อนไปค่ะ
เป็นอำเภอหนึ่งเลยหนองหญ้าปล้อง
อำเภอหนอง
เป็นอำเภอค่ะพ่อ
หนองหญ้าปล้องก็เป็นมีแหล่งท่องเที่ยวนะมีน้ำเขาเรียกอะไรนะน้ำพุร้อนน่ะ อยู่หนองหญ้าปล้องนี่นะ
เราจะเห็นป้ายแล้วนะคะน้ำพุร้อนหนองหญ้าปล้องค่ะ
ขับวนเบิ่งตายดูสาวน้ำป้ายรถเมล์หน้าห้างหน้ามหาลัยมันสิได้อยู่
ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพต้องขึ้นสะพานอันนี้นะคะ เพื่อที่จะไปอำเภอหนองหญ้าปล้องนะคะแต่ที่เรามาจากบ้านลาดนะคะเราก็เลยใช้วิธีเลี้ยวซ้าย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข3349อีก16 กิโลเมตร
จากบ้านนาบ้านนอกมาเสี่ยงโชคชะตาขายเมดละหอดให้หอดนาเข้ามาหากินดินร้อน
ยายทองนาคก็ตื่นตาตื่นใจกับวิวด้านข้างนะคะ ไม่เคยได้ออกมาเที่ยว
อากาศสวยนะที่นี่นะนี่ทิวตาลดูสิ
โอ้ทิวตาลสวยงามมากฝั่งนี้อุ้ยตาลเยอะนะ ตาลเยอะ ดูค่ะ แล้วก็ได้เห็นภูเขาแล้วฝั่งนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้ตาลหรือเปล่า
ตาล
นู่นเดี๋ยวนะ โอ้ดูค่ะ เป็นป่าเลยนะแม่ เยอะมากอ่ะ เฮ้ยทางนี้ตาลเยอะจริงๆมองไปนี่เป็นดงตาลเลย โอ้ดู เป็นดงตาล นี่อ่ะ ตาลเยอะจริงๆโอ้ นี่เชื่อมกับบ้านลาดตรงนี้ค่ะ18 โล
ใช่เขาย้อย13บ้านลาด18
หนองหญ้าปล้อง21เห็นไหมอยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เองนะ
วนเนาะ
แล้วก็จะเจอหมู่บ้านแรกนะคะ
มีเวลาเราก็จะจูงมืออันทรงเกียรติของ FC ทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวชมทีละอำเภอทีละอำเภอ
ไปทางนี้ไปเขาย้อยถ้าไปทางนี้ก็คือบ้านลาด เชื่อมกันหมดเลย เราตรงไปนะคะ ชอบภูเขาเนี่ยชอบวิวนี้จังเลยอ่ะ ทางสวยๆ นะ ถนนสวยมากเลย วิวภูเขา
แก๊สก็ไกลสิหมด หน้ารถมีแต่ใบสั่ง กระเป๋าละก็บ่มีตังค่าเช่าแล้วก็ยังบ่พอ เจอผู้โดยสาร
เอาละค่ะมันขึ้นเขาลงเขาด้วยนะ เหมือนเขาตัดถนนเลาะ เลาะภูเขานะเนี่ย
สร้างสะอาดดีเนาะ
เป็นทางขึ้นเขาแม่ดูละ เนี่ยภูเขาที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ค่ะลูกนี้เลย ตอนนี้เราอยู่น่าจะประมาณ ไหลๆเนี่ยจะลงละ ลงเขาแล้วอุ้ยเราขึ้นเขามานั้นอะไม่รู้ตัวเลย อันนี้เรากำลังลงเขานะคะโอ้ดู <laughs> ตื่นเต้นกับเส้นทางใหม่ๆตลอดเวลานะ พวกเรา
สวยดีนะ
หนองหญ้าปล้องเป็นอย่างนี้เองเนาะ
เอออำเภอหนองหญ้าปล้อง
อุ้ยเสียดายน่าจะให้พี่สำรินมาด้วย <laughs> เป็นประเด็นอีกแล้ว <laughs> พี่สำรินไม่ได้ชวน เดี๋ยวมา survey ก่อนนะพ่อนะ เดี๋ยวค่อยชวนลูกเขยมาเนาะ
สำลินให้ดูทางคลิปก็พอ
<laughs> เหมือนได้มาเที่ยว มีเจ้าของแล้วเหรอ
ไม่มีค่ะ
ยังครับ
ขายยังไงจ๊ะ
อันนั้นโลละ400ค่ะพี่
โลละ400อันนี้ถึงโลไหมพี่
อันนั้นโล4 ขีดค่ะ
โล4 ขีดอ๋อ
เป็นเงินเนี่ยพี่หนูเขียนได้แล้ว
มัน อ๋อ
เป็นเงิน560ค่ะ
560เอาเลยมะ
เอาเลย
เอาค่ะ
มันเหลืออยู่ถุงเดียวใช่ไหม
แล้วเหลือแค่นี้
โอ้วันนี้หมดครับ
จะเหลือแค่นี้ค่ะพี่หมด
แล้วมันยังมีอีกไหม
อืม
ผมไม่แน่ใจถ้าจะเอาก็ต้อง
ก็มีก็น่าจะปากปลายพี่เพราะมันวันที่5แล้ว
อ่า
วันเนี้ยถ้าไม่นั้นก็ต้องไอ้นี่พี่ถ้าพี่จะผ่านมาพี่เอาเบอร์โทรไว้หนูถ้าพี่จะเอาเดี๋ยวหนู
ช่วงนี้กำลังออกเหรอ
ใช่วันที่ 5แล้วพี่
มันออกมาหมดมันออกมา 3 ปี
แปลว่าอะไรคะมันวันที่5
คือว่ามันก็จะหมดแล้วแหละมันออกมา5 วันเต็มที่เขาออก
ออกมา 5 วัน
ฮะออกแค่5
แค่
วัน
ครับเต็มที่
เต็มที่ อาทิตย์หนึ่งพี่นี่5 วันแล้ว
โอ้ต้อง กินให้ทัน
ต้องกิน
ใช่
ไม่มีใครสามารถปลูกได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ต้องไปหาในป่าใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋
โอ
ก็เดี๋ยวผ้มยังไม่นอนเลย
อ ยังไม่ได้นอนเลย
แล้วไปหาเห็ดมาเหรอ
ไม่รับซื้อเขา
ไม่หนูรับซื้อพี่
อ๋อ
อ๋อ
พอเขาห้ากลางคืนเนี่ยตีหนึ่งก็จะเริ่มเอาลงมาแล้ว
ครับ
ร้านนั้นมีไหมร้านนั้นมีไหม
ตีหนึ่งก็จะลงมาเรียกแล้ว
อ่า
ตีหนึ่งเลยเหรอคะมาถึงพี่ตีหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วพี่ก็ต้องตื่นมาซื้อเขา
มาซื้อเขาแล้วก็มาทำเพื่อส่งลูกค้าเพราะว่าผมจะส่งลูกค้ากรุงเทพ
อืม
อ๋อ
คนกินน่ะ
อ๋อเหรอ
ครับ
เออพี่ครับอีกไกลไม่กว่าจะถึงอำเภออะไรนะหนองยาป้อง
หนองหญ้าปล้อง
หนองยาป้อง
ครับ
จากนี่ไป
ครับ
12 โล
12 โลตอนนี้เราอยู่อำเภออะไร
12 โล
หนองยาป้องครับ
คะ
ก็คือหนองยาป้องด้วยแต่ว่ามันไม่ได้ติดชายแดนอะไรใช่
อ้าวเข้าเขตแล้ว
ไม
ไหมภูเขาพวกเนี้ย
่
แล้วทำไมมีตชดอะคะ
มีครับ
งงค่ะ
เออ
มันเป็นไงเขาเรียกอำเภอตะเข็บชายแดน
เอาตะเข็บด้วยเหรอ
ครับตะเข็บชายแดนเพราะว่าถ้าแดนเปิดอะหลังเข้าที่เราเห็นเนี้ย
อ่ะ
เดินไปอีก3 วันถึงจะถึงเขตพม่า
อ๋อเด้อ
เดินอีก 3 วัน
ครับ
นั่งรถไม่ได้เหรอ
ไม่มีทางข้าม
ก็คือเดินไปเรื่อยๆไงนะ
ครับเดินไปเรื่อย
อ๋อ
อ๋อมันก็คือติดเขตใช่ไหมล่ะ
ก็ติดเขตนั่นแหละครับแต่ว่าเราไม่มีทางนู้นไม่สามารถเดินข้ามมาได้
แนวเขต ไม่ได้เปิดด่าน
ไม่มีด่านครับไม่เหมือน
แต่หลังเขานี่เป็นที่เขาหรือที่เรา
ที่สังฆะ อะไรนะ
หลังเขาที่ประเทศไทยหรือที่ฝั่งพม่า
ที่เลยฝั่งนี้ไปยังไม่ที่เราอยู่มันจะมีแม่น้ำเมยกั้นกลางอยู่
อ๋อแม่น้ำโมนกั้น
ครับ
แต่ไม่ถึงแก่งกระจานเนาะ
อย่างครับโอ้ยไกลมากมันต้องไปบางกอยยังไม่ถึงเลยถ้าจากนี้ไปบางกอย70
อ๋อ
กว่ากิโลจากไอ้บางกอยไปถวายเนี่ยเดินอีกประมาณ4 วัน
งามไหมพ่อเห็ด
งามสวยสวยงามเลยเนี่ย
สวยเนาะงามดอกแบบว่าโอ้โห
ดูขามันที่
คือเขาคัดแล้วไงคะพ่อเนี่ยค่ะเขาคัดแล้ว
นี่มีหลายร้านนี่ก็น่าจะมีเห็นไหม
หมดแล้วอย่าไปไหว้จากแม่ลูกแม่ดูไม่ทัน
โอ้อันนั้นอีกหลายถุงเลยนะ
แม่ดูไม่ทันนะซุ้มนั้นไปซุ้มนั้นแต่ไปซุ้มข้างหน้านะคะ
เยอะเยอะไม่ต้องห่วงหรอก
จ้า
ร้านเขามาที่แรกจักมีไม่มี
เดี๋ยวดูข้างหน้าแม่อาจจะมี นี่
น่าจะมีแล้วเนี่ย
เงียบเหงา
นั่นไงเป็นถุงถุงซองซอง
เออ
โอ้เพียบ เดี๋ยวต้องดูว่าจะสวยไหมนะ เห็ดโคนปะจ๊ะ ขอดูหน่อยขายยังไงคะ
ลงที่ลงไป
ไม่ต้องลงก็ได้ลง
เท่าไหร่นะ
350อันนี้โล400จ้ะ
350เป็นยังไง
อย่างนี้จ้า
โอ้งามมากเลยอันนี้400อันนี้เท่าไหร่
350
310อันนี้ล่ะ
โลละ400จ้ะมันเป็นเห็ดอ่อน
อ๋อเป็นเห็ดอ่อน
ตูมๆหน่อยหนึ่ง
ก็คือตูมอ่อนไม่เท่ากันเอาหมดเนาะ
อ่า
โอเคค่ะอันนี้1โลใช่ปะ อันนี้โล4 ขีดนะคะ
จ้าอันนี้มันบานเหรอคะพี่มันแก่เหรอคะ
พอมจ้ะ ใช่ค่ะมันจะแบบยังไง
ถ้ามันจะเหนียวไหมอะ
ไม่
ไม่เหนียวเนาะ
ไม่เหนียวใช่ค่ะ
บานก็ดีบาน
กินได้ใช่ไหม
กินได้พี่เขาเคย
ก็กินได้
กินได้ใช่ไหมเอามาเอาหมดเลย
กินได้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวหนูคิดตังค์ให้นะคะ
จ้า เป็นเท่าไหร่จ้า
แป๊บหนึ่งพี่อันเก็บก่อนเดี๋ยวหนูโทรศัพท์คิดตังค์แป๊บหนึ่ง
พี่ช่างแล้วเนาะ
ช่างค่ะ
เอาพ่อ ตาเว้ย
เอาอีกไหมพ่อแหวงเอาอีกไหม
สะใจไหมพ่อสะใจไหม
สะใจมากเลย
มันจะหมดแล้วต้องซื้อให้หมดเลย
กินหลายๆวันก็ได้
ดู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  รถขนเห็ดจ้ารถขนเห็ด
พี่คะ
เท่าไหร่จ้า
1.4 คอมนะคะคูณ350
อันนี้ร้านที่3แล้วนะคะคุณตาแหวงคิดมาเลยค่ะพี่ จ้า เอาหมดเลยเหรอคะ
เอามาให้ดูหน่อยเอามาให้ดูทุกถุง
เอา ขอดูมันกันได้ไหมคะว่ามันบานหรือว่ามันตูม เนี่ยให้พ่อเขาดู
ต้นใหญ่นี่
อ๋อมันไม่ได้คัดเนาะ
พ่อดูซิพ่อดูซิ
พ่อ
พ่อไหวไหมเนี่ยถุงเนี่ยพ่อไหวไหมเนี่ยถุงนี้พ่อดูสิ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะพ่อ
พ่อลองดูสิ
ขายโลเท่าไหร่นะ25 แล้วเมื่อกี้ช่าง
มันไม่ค่อยสวยไง ไหวไหมพ่อ
เดี๋ยว
ได้ไหม
250 กี่กิโลพี่ช่างมาเท่าไหร่
ไม่จะเอาไหม เอาไปชั่งกิโลก่อนนะ
เมื่อกี้กี่ถุงอ่ะสอง
มี3ถุงค่ะ
อ๋อ
มี3ถุง
โอ้โหสนุกสนานในการซื้อมากเลย
เราไปชั่งกิโลก่อน
เหมาจ้าเหมา
โล8 ขีดทำไมใน450
อันนี้มันโลบานพอแล้วค่ะเดี๋ยวกินไม่ทัน
จ้า
พี่เขาบอกมีบานอีกนะ ต้มไปเลยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยใช่ไหม
อาจเป็นปีได้เลยอ่ะช่องฟิตอ่ะ
อ๋อคือเราฟรีซไว้เลย
ข้ามปีได้เลย
400เท่าไหร่นะ
400
50ค่ะ
450
450
โล8โล8เมื่อกี้โล8มาเอาอันนั้นมาเดี๋ยวหนูหาให้ พี่โจ
ไม่มีอะดิ
เอาละค่ะเราเดินทางต่อนะคะจากร้านเห็ดโคนซึ่งมีอยู่สองข้างทางเราก็ผ่านอบต.ท่าตะเคราะห์นะคะ ก็ค่อนข้างเจริญนะคะ
คือพ่อแสวงจะเหมาหมดทุกร้าน
นี่
มันไม่ได้นะพ่อนะ
เห็นเห็ดตื่นเต้นซื้อใหญ่
คือ ช่วยกรุณาดูเงินในกระเป๋าด้วยเพราะว่าเห็นเห็ดตื่นเต้นแล้วเหมาไปหมด
ดูไงวะ
กรุณาดูเงินในกระเป๋าด้วยนะครับ
เขาบอกมากับลูกกลัวอะไรใช่ไหม
โอ้โห ทั้งสองคนเลย
แม่ ถามว่าอะไรนะ
ยังไม่ได้ออกตังค์ซื้อเลย
ยังไม่ทันได้ออกตังค์จักบาทเลยซื้อเขา
ไงพ่อแม่บอกยังไม่ได้ออกตังค์เลยพ่อ
ต่อทางด้านซ้ายไปยังถนนหมายเลข 6026
วันนี้จะออกเนี่ยจะออก
มัน
ต่อไปนี้จะออก
ต่อไปนี้จะออก ต่อไปนี้จะออกพี่โย
จะออกอะไรเขาซื้อหมดแล้ว ว่าไง
พอเลยถ้าตะเคอมันนิดนึงนะคะมันจะให้ GPS เขาบอกว่าให้เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยก็คือแยกซ้ายนะพี่กำภูเนาะ
ใช่ครับมาทางซ้าย
แล้วเราก็จะมาเจอไฟแดงนะคะทีนี้เราไปไงต่อคะ
ไฟแดงก็หยุดสิครับไปพาไปได้ไงล่ะครับ
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้ไปได้แล้วครับเขียวแล้ว
ทีนี้ไปยังไงต่อคะ
ก็วิ่งขึ้นเขาไปเลยครับ
เออ
เอ้ยใช่เปล่าวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ตรงไปค่ะ
เขาย้อยปากท่อ
นี่แหละค่ะ ก็จะเริ่ม สัญญาณ GPS ก็จะน้อยลงนิดหน่อยแต่ว่าเขาก็ให้ตรงไปอะนะคะเนี่ยจะมีป้ายบอกน้ำตกแม่กระดังลา
น้ำตกกวางโจ
กวางโจอ่ะที่ทางเดียวกัน
มีแหล่งท่องเที่ยวนั่นนะ
น้ำตกกวางโจน้ำตกแม่กระดังลานี่ค่ะน้ำพุร้อน ตรงไปเลยจ้า จากตำบลท่าตะเคราะห์ไปประมาณ 15-16 กิโลเท่านั้นแม่ไม่ไกล แม่ทองนาคก็จะห่วงว่าไกลกลัวลูกลำบาก ถ้าไกลก็ไม่ต้องไปนะลูก
เพราะว่าได้เห็ดโคนแล้ว
ได้เห็ดแล้ว
สมดังใจ
ถ้าไม่ไปก็กลับนะจะไปต้มเห็ดกินเนี่ยแม่ทองนาค
ทำนองนั้นทำนองนั้น
เอาละค่ะถึงแล้วนะคะ
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เดี๋ยวเราจะต้องไปจอดรถ ก็จะมีที่จอดรถให้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็จะยังไม่คึกคักมากเพราะว่า ตอนนี้ก็เย็นแล้วอะเนาะ
อ๋อมีห้องอาบน้ำแร่ด้วยนี่หว่า
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
มีห้องอาบน้ำแร่อยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะจอดรถก่อนนะคะ แล้วค่อยหาข้อมูลกันค่ะว่าไปตรงไหนยังไง พอเราจอดรถตรงนี้แล้วนะคะก็ ยังไม่ถึงจุดที่เป็นน้ำพุร้อนนะคะจุดน้ำพุร้อน ต้องนั่งรถสองแถวขึ้นไปค่ะเนี่ยค่ะรถสองแถวที่เขาให้บริการคนละ20 บาทนะคะ จะขึ้นไปให้เห็นน้ำพุร้อนไหม
เอาขึ้นไปก็ได้ไปหน่อย
ขึ้นไปดูเนาะ
ไปหน่อยแต่ว่าคุณแม่เขาไม่น่าจะสะดวกนะนั่งสองแถว
ใช่เพราะว่าดูแล้วก็ไม่เหมาะกับคุณยายทองนาค
<laughs> adventure ไปหน่อย
<laughs> adventure ไปหน่อยพ่อ
คุณพ่ออยู่เป็นเพื่อนคุณแม่
จะ อยู่เป็นเพื่อนแม่เนาะ หรือพี่กำภูจะขึ้นไปกับพ่อสองคนให้เราอยู่เป็นเพื่อน
ต้องพ่ออยู่เป็นเพื่อน
ให้พ่ออยู่เป็นเพื่อนอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ อ่ะเดี๋ยว
ขอบคุณครับคุณพี่พาขึ้นไปหน่อย
สองคนค่ะ
สองคนครับ
สองคนเที่ยวมอไซค์ไปได้ไหม
ฮะ
ฮะ
ขี่มอไซค์ได้ไหม
ขี่ไม่เก่ง เราต้องนั่งรถสองแถวขึ้นไปนะ
ค่ะ
ปึ๊บ
นี่ค่ะเส้นทางที่จะขึ้นไปนะคะ เป็นเส้นทางแบบนี้นะคะ ต้นไม้สวยงาม ครึ้ม แต่จริงๆคุณแม่ก็นั่งได้นะเนี่ย ไม่ได้ adventure อะไรมาก
หน้าถ้านั่งข้างหน้านะ
ใช่ แต่อย่างว่าเดี๋ยวเราไม่รู้ไง
ความรู้สึกของเขา ความรู้สึกของคนแก่ ถึงแล้ว ลงใช่ปะ
ลงมาดูลงมาดู
ถึงแล้วก็ลง คุณพี่รอไหมครับ
มันเป็นยังไงคะตรงนี้คือเรานั่งแช่เท้าตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนใหญ่เขาแช่ตรงไหนกันอ๋อที่เป็นบ่อๆนี่ใช่ไหมฮะ
ตรงนี้นั่งแค่เท้า
แล้ว
อ๋อ
บ่อจุดกำเนิดเขาอยู่ตรงไหนคะ
จุดกำเนิดอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อนี่เลยเหรอ
อ๋อ มาจากใต้ดินเหรอคะพี่
ครับ
แต่เขาไม่เห็นผุดผุดขึ้นมาเนาะ
นะคะ
แล้วตรงนี้คืออะไรครับพี่
ตรงนี้เป็นบ่อโชว์ฮะ
อ๋อ
แต่ก็ร้อนเหมือนกันใช่ไหม
ตรงนี้คือจริงๆแล้วจะเป็นน้ำแร่ร้อนแต่อันนี้เป็นน้ำค้างเก่าแล้วครับ
อืม
น้ำค้างเก่า
อืม
ศาลเจ้าแม่ดาวเรือง
ครับผม
อืม
สาธุ
ขออนุญาตนะคะเจ้าแม่
ครับ
ขออนุญาตถ่ายทำแล้วก็ขอให้ลูกมีโชคมี
ครับผม
ชัยมีลาภ
ฝากพี่ด้วย
ครับผม
<laughs> พี่เขาขอแปะโชคไปด้วยค่ะ
ครับ
ครับเป็นน้ำแร่ร้อน
นั่นเห็นไหมเห็นไอน้ำไหมฮะ
ก็รู้สึกได้นะว่าน้ำมันเขาขึ้นนะ
เห็นไอน้ำไหม
ใช่
แต่ตรงนี้แช่ไม่ได้ใช่ไหมครับมันร้อนมาก
ไม่ได้ครับตรงนี้เป็นต้นบ่อกำเนิดที่ชาวบ้านไว้ใช้ดื่มเลยฮะ
อ๋อ
โอ้ดื่มได้ด้วย
ครับคือต่อไปในหมู่บ้าน
อ้าว
อ๋อ
เหรอ
ครับผม
เอาแร่ธาตุมันไม่เกินเหรอคะหรือว่าดื่มได้เลย
ก็ เดิมเขาก็ดื่มมันจริงๆแล้วคือไม่ถูกหลักอนามัยหรอกครับจริงๆก็คือต้องตามหมอก็จะต้องผ่านเครื่องกรอง
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยแต่ว่าทีนี้ว่าเราก็
อืม
มีที่ผ่านเครื่องกรองพวกอะไรเนี่ยก็มีน้ำแร่น้ำที่พร้อมดื่มบรรจุขวดเนี่ย
อื ม ที่เขาต่อลงไปให้นักท่องเที่ยวอาบนั่นก็คือจากต้นทางนี่แหละ
ครับผม
ค่ะเต็มประมาณกี่องศาคะพี่ตรงนี้
ครับ
ช่วงหน้าหนาวประมาณ47
อืม
หน้าร้อนก็ประมาณ52องศา
อื
1 ชั่วโมงก็แรงดันจากใต้ดินเอาขึ้นมาประมาณ
ม
6,000 ลิตร
อืมยืนอยู่ตรงนี้ร้อนๆนะอุ่นๆนะ
รู้สึกเลย
ความร้อนตรงนี้ก็คือมีไม่เยอะก็เลย ค่อนข้างจะมีกลิ่นกำมะถันน้อยมากที่สุด
เออ
อืมใช่ใช่
ก็น้อยจริงแหละ
ครับ
เออไม่มีกลิ่นกำมะถัน
เขาบอกว่าไงครับน้ำร้อนนี่มันมาเกิดจากอะไร
ใต้ดินก็น่าจะเป็นชั้นน้ำฝนลงไปปะทะที่เขาเรียกอะไรนะ
แร่อะไรหรือ
แร่
คล้ายๆแร่ธาตุหรือว่าที่เขาบอกอะไรลาวาภูเขาไฟมันไหลผ่านไปข้าง
อืม อ๋อ
อ๋อเหมือนกับเป็น
ใต้อะ ทีนี้น้ำฝนเอาลงไปแล้วไปโดนทาง ตรงนี้ก็เลยดันขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเลยประมาณนี้ครับ
เออ
อืม
แสดงว่าแถวนี้มีลาวาภูเขาไฟ
ครับก็จะเป็นสายเดียวนะพี่ตั้งแต่ทางเมืองกาญ
อืม เออ
ทางสวนผึ้ง ปงกระทิงก็จะเป็นสายเดียวกันนะลงทางใต้เนี่ย
อืม อืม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 
อยู่มีทั้งปีใช่ไหมคะ
ครับผม
นั่นน่ะน้ำก็ปุดปุดปุด
อ่าเขารู้สึกได้ว่าเขาร้อนอยู่นะ
อันนี้ทุก3
เนาะ
เดือนเราก็จะมีการล้างบ่อฮะ
อ๋อ
จากที่รายได้ตรงนี้ถึง
อืม
ทุก 3 เดือนล้างหม้อ
แต่ไม่อนุญาตให้เอามือไปแตะไปจับตรงนี้ใช่ไหมฮะ
จับได้ครับจับได้
อ่ะจริงเหรอ
พี่ลงได้เลย
เดี๋ยวผมจะลองดูนะฮะ
แล้วก็ไปหัวทิ่มลงไปนะคะ
แต่มันออกสื่อชาวบ้านเขาจะว่าเอาไหม
ไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ถอดรองเท้านิดนึงเหยียบลงไปได้เลย
เอามือเอามือแตะเฉยๆ
อุ้ยลงมันเป็นต้นน้ำที่เขาใช้ไม่ใช่เหรอเอามือแตะก็พอเนาะ
เอามือแตะเฉย
ไม่เป็นไรก็เหยียบตรงโขดหินนี้ได้
เหรอ
ครับผมลง
ผมเอาหน้าเอาหน้าทิ่มลงไปแล้วกันนะ
ครับ
เอาหน้า <laughs> เอาหน้าทิ่ม
เอามือแล้วกัน
ครับเพราะว่าเราไม่
เข้าไป
อยากจะรู้ว่า
ได้เหยียบ
ร้อนแค่ไหน
เขาร้อนขนาดไหนนะฮะท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยเขาตกกระจายเว้ย อย่าจัดกันแม่เนาะ
<laughs> ออกช่างกล้อง
จุ่มได้ไหมคะ
โอ้ย
อ๋อ
จุ่มได้
ได้
เออ
มันก็ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะ
ครับ
กำลังก็ประมาณ50นะ
ครับผม
เกิน
ประมาณ50องศาเนาะ
ก็ประมาณนั้นน่ะผมว่านะ
คือ แช่ได้แล้วข้างล่างเขาผสมน้ำเย็นไหมคะหรือว่าอย่าง
คือ
ก็จะมีน้ำแร่เย็นผสมด้วยครับ
นี้เลย อ๋อมีน้ำแร่เย็นผสม
อุ้ยน้ำกำลังแบบร้อนกำลังดีเลยนะ
อืม นี่ท่อตรงนี้คืออะไรนะคะ
ท่อเหล็กนี่ลงไปห้องอาบน้ำแร่ครับลงไปห้องอาบน้ำแร่นั่งเที่ยวอาบส่วนท่อสีฟ้าเนี่ยคือในหมู่บ้านของน้ำพุร้อนใช้
อืม
น้ำแร่ทั้งหมู่บ้านนะครับ
โอ้ยเป็นหมู่บ้าน
เจ๋งอ่ะ
ที่ได้อาบน้ำแร่
ทำบุญด้วยอะไรถึงมาเกิดหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้มีกี่หลังคาเรือนครับพี่
ประมาณ87หลังคาเรือน
87หลังคาเรือนได้อาบน้ำแร่ทุกวันตายแล้วทำไมอ่ะ
สาวๆที่นี่คงผิวดีเนาะ
ทำไมสุดยอดอย่างนี้ ถึงว่าทำไม
คุณยายนี่ 74ปีแล้ว
คุณป้า คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สี่ค่ะ
คุณยาย 74
44 อ๋อ
44 อะไรล่ะ
แต่ยังขี่มอเตอร์ไซค์ได้
แล้ว 74
74นี่อาบน้ำแร่มากี่ปีแล้วคะคุณยายคะ
อาบมาตั้งแต่แรกเกิดค่ะ
ว้า
จริงเหรอคะคุณยาย
ค่ะเกิดที่นี่ก็มันก็มีที่ไหนก็ต้องอาบอยู่นี่แหละ
ว
โอ
ค่ะ
เพราะว่ามีน้ำแร่ที่
้ ก็ใช้น้ำแร่ใช้ฟรีๆเลยทั้ง
เออ
มันก็นี่ก็เสียค่ามิเตอร์เหมือนกันค่ะหน่วยละ 5บาท
อ๋อเป็นมิเตอร์5 บาท
ค่ะมันก็ค่ะ
เอ
หน่วยละ5 บาท
อ๋อ
อ
ค่ะแล้วตรงนี้คุณยายบริการอะไรบ้างคะเห็นมีลังผ้า
ฉันก็ทำความสะอาดที่นี่นะคะ เก็บใบไม้บ้างถูอย่างเงี้ยถูพื้นบ้างแล้วก็
อ๋อคอยดูแล
ปีให้นะทอง
แล้วในลังล่ะคะคุณยายค่ะ
อันนี้มันผ้าเช็ดเท้าค่ะ
อ๋อใครจะเช่าผ้าเช็ดเท้าก็มีค่าบริการนิดหน่อย
ค่ะ
อ่า
คนละนี่ค่ะ
คนละ20 บาทค่ะ
คนละ 20 บาทนะคะแต่ห้ามลงทั้งตัวเพราะว่า
อ่า
ค่ะ
อ๋อตรงนี้ห้ามลงทั้งตัวเหรอฮะ
ให้ไปอาบข้างล่าง
ค่ะ
ให้ไปอาบข้างล่างใช่ไหมคะคุณยาย
ข้างล่าง 50 บาทค่ะ
เออแช่ได้แต่ห้ามลงทั้งตัว
นี่แค่20 บาทค่ะมาสู่สถานที่ค่ะ
ควรภูมิใจที่ได้แฟนเป็น
อืม
เอาละค่ะเรากลับลงมาแล้วนะคะ
อรหันต์
ข้างล่างถ้าเผื่อว่าใครสนใจอยากจะอาบน้ำแร่จริงๆก็จะมี เนี่ยครับห้องอาบน้ำแร่บริการคิดค่าบริการยังไงครับ
คิดค่าบริการห้องอาบส่วนตัวห้องละ50 บาทครับ
50 บาทเอง
อืม
แค่มีผ้าเช็ดตัวเช่าผืนละ10 บาท
เออ
ครับอาบไม่เกิน20
ย่อมเยา
นาทีเพื่อ
ครับ
ค่ะ
สุขภาพที่ดีครับ
อ่า
ค่ะคือถ้ามากกว่านั้นจะเยอะไปใช่ไหมคะ
คือจะเพลียฮะ
จะเพลีย
มันจะเพลีย
ครับ และวิธีการอาบก็ทั้งความเปียกทั้งตัวเลยไม่งั้นก็ถ้าลอยคอก็จะมึนหัวนี่พ่อค้าแม่ค้าก็อยากจะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาท่องเที่ยวน้ำพุร้อนของเราซึ่งเป็น
อืม
ชุมชนบริหารจัดการในตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้ก็ขอฝาก
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมบริการแบบย่อมเยาวมากนะดูสิ เด็กเล็กคือเด็กที่เล็กนะครับ30 บาท เด็กใหญ่ผู้ใหญ่50 บาทผ้าเช็ดตัวผืนละ10 บาทนะครับ
โอ้
เออ
อันนี้เป็นน้ำแร่
อ๋อมีเย็นๆไหม
มีเย็นๆ
มีเย็นๆแต่อันนี้เอาด้วยอันนี้เอาทั้ง3 แพ็คเลย
เอาแพ็ค พี่หนูเอา 3แพ็คเลยหนูซื้อนะอย่าให้ฟรีนะ
แต่อันนี้จะขออนุญาตดื่มตรงนี้เพชรกระดังลากระดังลาคือชื่อของน้ำตกนะ
ชื่อน้ำตก
น้ำตกครับ
ชื่อของน้ำตกกระดังลา อยู่ตรงไหนอะน้ำตกกระดังลา
น้ำตกจากนี้ไป10 กิโล
อู
400 เมต้รแล้วก็เดินเท้าตอนนี้
ต้องขึ้นไปอีก 10 กิโลเด้อ
น้ำกำลังสวย
น้ำกำลังสวยด้วย
ครับ
แต่จะ adventure หน่อยใช่ไหมพี่บารมี
ต้องมีเวลา
ใช่ต้องเอารถออฟโรดไป
ออฟโรดไปนะคะ อ้าวเลยไม่ได้ถ่ายก่อนคุณกินเลย
ไม่เป็นไรอ่ะ
<laughs> เขาบอกว่าผู้ชายกินน้ำแล้วดูดี เป็นไงรสชาติ <laughs> อร่อยอร่อยนะ
โอ้อร่อย
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวด